ครับขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ กลับมาอยู่กับผมนายกระเบื้องเหมือนเคยนะ อยู่กับ Ark Legend ของเรา ตอนนี้มีชื่อว่าหน่วยรบพิเศษครับ เอ่อ ช่วงนี้ผมอาจจะทำลดลงสักนิดนึงเนาะ ก็ขอสละเวลาสักเล็กน้อยไปทำคอนเทนต์ใหม่เพิ่มนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ปูทางเอาไว้ลงหลายๆช่องทางนะครับ อาจจะเอามาลงเพิ่มเติมนะครับผม อืม กำลังเสริมงั้นเหรอ ไรเดนเอ่ยถามขณะที่ขมวดคิ้ว
ไม่ใช่หลายวันก่อนเธอบอกไว้เหรอว่าแค่พวกแต่กูจักก็พอแล้วนะ
นนั่นมัน จีเวลตอนนี้อึกอักไปเพราะคำพูดของอีกฝ่ายที่อยู่ปลายสาย ตอนนี้สถานการณ์คล้ายกับไปไกลกว่าที่ได้ยินมา เพราะ ARK กลุ่มทันบนและสมาคมแห่งความมืด การลุกลานโลกใต้พิภพของเผ่านากุจักรจึงไม่อาจจะเป็นได้ดังที่หวัง อย่างไรแล้วจีเวลกลับปฏิเสธการสนับสนุนจากไรเดนหลังจากที่ได้รับชัยชนะติดกันหลายครั้งในช่วงเริ่มสงคราม นั่นเป็นเพราะจีเวลกลัวว่าจะได้รับส่วนแบ่งจากโลกใต้พิภพน้อยลงหากยอมรับความช่วยเหลือจากไรเดน แต่แล้วสถานการณ์กลับต้องพลิกผันจนเกิดความยากลำบากเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล นอกจากนี้แล้ว พวกเขายังไม่เหลือลูกแก้วจดหมายเคลื่อนย้ายเพื่อทำการจัดสร้างหอคอยเรียกกำลังพลของเผ่านูจักรมาเพิ่มโดยเร็วได้ แต่ไม่ได้จบเพียงเท่านั้น ทุกๆครั้งที่จีเวล ดุก และสมาชิกเฮอร์มิทเข้าร่วมการต่อสู้ สถานการณ์จะกลับกลายเป็นวุ่นวายเพราะว่าพวกเขาต้องคอยรับมือกับ ARK และชัมบาร่า
อืม ตอนนี้อยากได้กำลังเสริมเพราะเข้าเจอต่อสินะ
พวกเราสำนึกผิดแล้ว จีเวลตอบกับเสียงจ๋อย จนทำให้ไรเดนถอนหายใจออกมา
อืม ก็ได้ แต่ตอนนี้กำลังหลักของเราในซิวาน่าไม่อาจจะออกไปไหน ฉันจะไปจ้างทหารรับจ้างจำนวนหนึ่งแล้วส่งไปช่วยพวกเธอ แต่ก็คงต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะผ่านป่าสีแดงไปได้แล้วนะ พอจะส่งเวลาถึงตอนนั้นไหวหรือเปล่า
การรุกคืบต่อไปยากก็จริง แต่พวกมันก็มีกำลังไม่พอจะกวาดล้างพวกเราทั้งหมดแน่
ถ้างั้นก็อดทนไว้กันแล้วกันนะ
ไรเดนพอวางสายก็เชื่อมต่อเข้าสู่นิวเวอร์ จากนั้นเขาจึงเริ่มใช้เหรียญทองเข้าว่าจ้างทหารรับจ้างขึ้นมา เขาคิดว่าจ้างสัก หนึ่งพัน คนก็น่าจะเพียงพอเปลี่ยนสถานการณ์ในโลกใต้พิภพได้ พวกนั้นเอาจริงละ ในขณะนี้เองก็ได้มีสายตาคู่หนึ่งที่กำลังรับชมกองทหารรับจ้างที่เตรียมมุ่งหน้าอย่างโลกใต้พิภพ สายตาคู่นี้มาจากผู้จัดการฝ่ายธุรกิจฝ่ายนอกของสำนักงานการค้าซิวนาซิดนั่นเอง ไรเดนได้ทำการลอบจ้างวานและรวบรวมทหารรับจ้างมาก็ใช่อยู่ แต่ว่าการทำธุรกรรมครั้งใหญ่ในซิวาน่าไม่มีทางรอดพ้นหูตาของซิดได้ ARK ได้คาดเดาเอาไว้แล้วว่าจีเวลยอมต้องร้องขอความช่วยเหลือ เขาจึงได้ฝากฝังให้ซิดคอยจับตาดูไรเดนเอาไว้ จากนั้นจึงค่อยส่งต่อข้อมูลให้กับ ARK ก็ตัดฉากนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า พวกเราจัดการมันได้แล้ว ตอนนี้ช่องแคบหุบเขาคุราตะก็กลับคืนมา
ผู้บัญชาการจัสติสแมนจงเจริญ นี่ก็ผ่านมาแล้วหนึ่งสัปดาห์ตั้งแต่เริ่มการศึกกับเผ่านาคุจักร ในช่วงระหว่างนั้น พวกเขาสู้รบกันห้าครั้งภายในช่องแคบของหุบเขา และก็เป็นเผ่าบารันที่เข้าจัดการกับนาคุจักรจนถอยทัพไปได้ นั่นจึงเป็นผลให้ความนิยมในตัว ARK แชมบาร่าและจัสติสแมนรวมทั้งกลุ่มทันบนต่างก็พุ่งขึ้นสูงลิบ
อืมเหมือนที่คิดไว้ นับว่าถูกต้องที่ฝากฝังเรื่องราวเอาไว้กับพวกเจ้า
เหล่าผู้อาวุโสต่างกลายเป็นผู้ที่เห็นดีเห็นงามกับ ARK กันจนสิ้น ความแข็งขืนของเขาเป็นผลทำให้ผู้อาวุโสเปลี่ยนท่าที อีกทั้งตอนนี้สถานการณ์ยังกลับกลายเป็นดีซะอีก ใครกันที่จะกล้าต่อว่าออกมา
ชัยชนะครั้งนี้ใหญ่หลวง แนวป้องกันของพวกเราก็สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว
จัสติสแมนพูดทั้งสีหน้าพึงพอใจขณะที่มองดูแผนที่ เป็นเพราะชัยชนะเมื่อครู่ พวกเขาจึงสามารถก่อสร้างหอคอยปราการสิบแห่งในแต่ละด้านของช่องแคบหุบเขาคุระตะได้ เผ่านากุจักรตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกเสียจากต้องรุกคืบผ่านช่องแคบหุบเขาฮุระตะ หากว่าต้องการจะมาถึงป้อมปราการฮามัน ซึ่งแน่นอนว่าหอคอยปราการนั้นไม่ใช่เครื่องป้องกันที่สมบูรณ์แบบ ถ้าหากว่าไม่มีทหารรักษาการมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากสิ่งก่อสร้างธรรมดา แต่ว่าเมื่อใดที่การต่อสู้รุกคืบเข้าสู่ช่องแคบหุบเขา เมื่อนั้นมันจะเผยซึ่งพลังอำนาจที่พร้อมจะยกระดับในชัยชนะ นอกจากนี้ระยะการเฝ้าสังเกตการณ์ยังเพิ่มขึ้นมากเพราะหอคอยปราการ ตอนนี้ถ้าหากว่าเผ่านาคุจักรยกทัพขึ้นมา พวกเขาย่อมสามารถมองเห็นได้แต่ไกล
เมื่อป้อมปราการฮามานขยายพื้นที่ออกไปได้ พวกมันก็ย่อมไม่อาจจะหาญกล้าโจมตีเข้ามาได้อีก นอกจากนี้เสบียงของพวกมันทางตะวันออกเฉียงใต้ก็ใกล้จะหมดสิ้นแล้ว อีกทั้งหอคอยปราการยังช่วยสกัดกั้นการเคลื่อนไหวของพวกดาเคนได้ พวกมันตอนนี้คงจะไม่คิดอยู่ถ่วงรั้งแถวนี้ในขณะที่ถอยทัพกลับหมู่บ้านในหุบเขานะ ตอนนี้พวกเรามีอำนาจที่เหนือกว่า และพื้นที่ก็ค่อนข้างจะมั่นคงกว่า
แชมบาร่าพยักหน้ารับ ปาร์ตี้ของ ARK ตอนนี้สามารถควบคุมสถานการณ์สงครามของโลกใต้พิภพเอาไว้ได้ มีโอกาสน้อยนิดที่สงครามจะเกิดขึ้นอย่างกระจายตัวภายในเกม นี่เป็นศึกความเป็นความตายของ เอ็น พี ซี ก็จริง แต่ว่าสำหรับผู้เล่นก็เป็นแค่เกมเท่านั้น เมื่อได้รับประสบการณ์ร้อนแรงจากการศึกสงคราม พวกเขาย่อมต้องพึงพอใจ และในขณะเดียวกัน Justice Man และชัมบาร่าต่างก็มีแรงใจเพิ่มขึ้นด้วย นับได้ว่าสถานการณ์พลิกกลับ หากว่าเทียบกับการบุกโจมตีที่เคยเข้าร่วมเมื่อครั้งก่อน การบุกโจมตีนับเป็นสงครามก็จริง แต่ว่าการสงครามในครั้งนี้มีเหตุผลซะยิ่งกว่านั้น Justice Man คิดจะช่วยเหลือประชากรเหล่านี้เพราะว่าเห็นเป็นเรื่องดี ในขณะที่ชัมบาร่าต่างก็มองว่าเป็นการสร้างรากฐานให้กับแฟนสาวของตน ทั้งหมดนี้เพื่อเติมเต็มคำสัญญาที่ให้ไว้กับอิซาเบล พวกเขาเผชิญหน้ากับสงครามด้วยความตั้งใจที่ต่าง นอกจากนี้แล้วศัตรูยังเป็น monster อย่าง เอ็น พี ซี ไม่เหมือนกันกับการบุกโจมตีที่เป็นการเข้าร่วมของผู้เล่นทั้งสองฝั่งอย่างเต็มอัตรา สงครามครั้งนี้เพื่อชื่อเสียง ค่าประสบการณ์ และไอเทม อีกทั้งสงครามครั้งนี้ยังมีส่วนช่วยเสริมประสบการณ์ให้กับผู้เล่นที่ได้รับตำแหน่งที่สำคัญ ทางด้านของลาเลเต้และจัสติสแมนที่เป็นรองผู้บัญชาการ สมาชิกกลุ่มทันบนต่างก็เป็นหัวหน้าหน่วยที่คอยรับผิดชอบ กระทั่งแม้แต่บุ๊กซิลยังมีหน้าที่รับผิดชอบการหาเสบียง นั่นจึงทำให้แต่ละคนได้รับค่าประสบการณ์กันไปมาก ส่วนที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ARK ซึ่งเป็นผู้บัญชาการ ในฐานะผู้บัญชาการของเผ่าบารัน เขาได้รับค่าประสบการณ์ทุกๆครั้งที่เผ่านากุจักรตายตก เป็นเพราะเหตุนี้เพียงแค่สัปดาห์เดียว ARK จึงเลเวลเพิ่มขึ้นมาถึง สิบหก ระดับจนเข้าถึงเลเวล สามร้อย ได้ในที่สุด ติ้ง ชื่อตัวละคร ARK เผ่าพันธุ์ มนุษย์ แนวโน้มค่าความดีบวก สี่ร้อย ชื่อเสียง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บวก ห้าร้อย เลเวล สามร้อย อาชีพผู้เดินทางแห่งความมืด ฉายาอัศวินแห่งแมว ผู้เยียวยาแห่งผู้ถูกทอดทิ้ง วีรบุรุษแห่งแจ็คสัน สุดยอดนักผจญภัย พลังชีวิต สี่พันเจ็ดร้อยสิบ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังมานา สี่พันเจ็ดร้อย พลังจิตวิญญาณ สองร้อย พละกำลัง ห้าร้อยเก้าสิบสาม บวก ยี่สิบแปด ความคล่องตัว เจ็ดร้อยห้าสิบสาม บวก ห้าสิบห้า ความอดทน แปดร้อยเก้าสิบสาม บวก ยี่สิบ สติปัญญา หนึ่งร้อยเจ็ด บวก สิบ ความฉลาด เก้าร้อยสิบสอง โชค หนึ่งร้อยสาม บวก สามสิบ ความยืดหยุ่น หนึ่งร้อยสิบเก้า ศาสตร์ในการสื่อสาร หกสิบหก ความรัก สามสิบเอ็ด บวก สิบ ยืดหด สามร้อยห้าสิบแปด ค่าสถานะพิเศษภูมิความรู้โบราณวัตถุ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ผลจากอุปกรณ์สวมใส่ ชุดเกราะผู้พิทักษ์แห่งชาวเงือกภูมิต้านทานธาตุน้ำบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขีดจำกัดของน้ำไร้ผล อุ้งเท้าแมว ถุงมือ ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ความคล่องตัวบวก สิบห้า อัตราในการโจมตี critical เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ หมวกแรคคูนวงเล็บหมวก ความคล่องตัว บวก สิบ สติปัญญา บวก สิบ ผลลัพธ์จากเซตไอเทมราชัน พละกำลังบวก สิบ ความคล่องตัวบวก สิบ ความอดทนบวก สิบ พลังป้องกันบวก ยี่สิบ บันทึกแห่งนักรบ เกราะไหล่ พละกำลังบวก สาม รองเท้าจิตวิญญาณวายุ รองเท้า ความคล่องตัวบวก สามสิบ ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้ทักษะถลายตัวได้ ชุดขนแก้วกระชิ ผ้าคลุม ภูมิต้านทานความหนาวเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความคล่องตัวบวก ยี่สิบ เมื่อพลังชีวิตลดน้อยลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวทมนต์คุ้มกันจะทำงานโดยอัตโนมัติ สร้อยคอของอาเดเลียน สร้อยคอ พลังป้องกันบวก สี่สิบ เสน่หาบวก สิบ ปลุกวิญญาณ แหวน พละกำลังบวก ห้า ฟื้นฟูพลังมานาเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แหวนแห่งราดูกัน แหวน ความคล่องตัวบวก สิบ ความเร็วในการโจมตีบวก สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการโจมตี critical เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้งานการคุ้มครองจากความมืด เครื่องรางแห่งพลัง กำไล พลังชีวิตบวก ห้าสิบ ฟื้นฟูพลังชีวิต ห้า หน่วยในทุกๆระยะเวลาที่ผ่านไป ยี่สิบ วินาที เกียรติยศแห่งนักสู้ กำไล พละกำลังบวกสิบ ความคล่องตัวบวกสิบ ความอดทนบวกสิบ ชื่อเสียงบวกห้าร้อย อัตราการเติบโตทักษะทางดาบเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกความสามารถจะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในความมืด ท่านได้รับความสามารถหลบซ่อนตัวตนในความมืด ระยะเวลาที่จะส่งผล ยี่สิบ นาที จะทำการยกเลิกเมื่อเข้าสู่สภาวะการต่อสู้ ภูมิต้านทานความกลัว ความมืด ตาบอดและคาถาเสน่ห์เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถนำเอาความสามารถแท้จริงออกมาได้จากอุปกรณ์ทุกชนิด ดูดซับแรงกระแทกเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภูมิต้านทานพิษเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ เออ ก็เรียกได้ว่าค่า status ของ ARK มันจะยาวไปไหนเนาะ คือมันบอกย่อยๆไม่ได้เหรอ ทำไมต้องบอกหมดเลย <laughs> ก็เอาเป็นว่าตามนั้นนะทุกคนนะ ผมก็อ่านเพิ่มให้แล้วกัน ค่าชื่อเสียงที่เพิ่มขึ้นมากก็เป็นเพราะฐานะผู้บัญชาการ ค่าเฉลี่ยเลเวลของกลุ่มทันบนตอนนี้ก็อยู่ราวๆ สองร้อยยี่สิบ ในขณะที่ลาเลเต้ก็เลเวลเพิ่มเป็น สองร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเขาต่างได้รับค่าประสบการณ์น้อยกว่า ARK แต่เป็นเพราะว่าเลเวลน้อยกว่าจึงมีความก้าวหน้าที่ค่อนข้างเร็ว ถ้าเลเวลเพิ่มขึ้นแบบนี้ต่อไปก็ไม่ดีแล้ว ยิ่งนานค่าประสบการณ์ยิ่งเพิ่มช้านะ ARK บ่นออกมาอย่างเหนือความคาดคิด ในส่วนของเหรียญทองและไอเทมทำให้ ARK ยินดีซะยิ่งกว่าเลเวลที่เพิ่มขึ้นมาซะอีก ตอนนี้อัตราส่วนที่เผ่าบารันได้รับอาวุธจากชาวแรคคูนมาใช้งานคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพัน คือจำนวนที่ต้องมี แต่ว่าตอนนี้มีแค่ แปดร้อย ชุดที่จัดสร้างแล้วเสร็จสิ้น แล้วก็ส่งมาถึงมือ ARK เพราะเหตุนั้น ARK จึงได้รับส่วนต่างจากการค้าแร่มาทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อย เหรียญทอง แน่นอนว่าเขาได้จากการนำพวกมันไปจัดทำเป็นอาวุธและขายในราคาในร้านค้าเพื่อที่จะรับเงินต่อไปอีกครั้งหนึ่ง การซื้อขายแลกเปลี่ยนนี่มันสุดยอด ARK ประทับใจเป็นอย่างยิ่งต่อสิ่งที่ได้รับผ่านการซื้อขายแลกเปลี่ยน เขาแทบไม่ต้องยกนิ้วเลยด้วยซ้ำก็ได้รับมาแล้ว หนึ่งพันหกร้อย เหรียญทอง ถ้าหากว่าเขาสามารถผูกขาดการซื้อขายที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้ ปริมาณผลกำไรที่ได้รับย่อมเกินคาดเดา หลังจากที่โลกใต้พิภพฟื้นคืน หากเราสามารถผูกขาดการค้าเอาไว้ได้แล้วก็ ทั้งจะมีซิวาน่ากับหมู่บ้านแลนเซล แบบนั้นการล่าเหยื่อเพื่อหาเงินก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เมื่อมองเห็นโอกาส คนเรามักจะคิดไปไกลถึงเส้นทางที่สามารถจะทำได้ ARK ตอนนี้ก็เป็นเพราะสถานการณ์นำพาจึงสามารถทำธุรกิจเช่นนี้ อีกทั้งยังได้รับสิ่งของที่ drop ไปจากสมรภูมิไม่น้อยอีกด้วย และในตอนนี้บุ๊กซิลก็นำเอาสิ่งของเหล่านั้นไปจัดเรียงเป็นสินค้าแสดงภายในร้านค้าของ ARK เรียบร้อย แต่ว่าต่อให้ทั้งหมดที่ได้รับมาจะถูกนำขาย เขาก็คงจะได้รับเงินเพิ่มอีกเพียงแค่ สามถึงสี่ร้อย เหรียญทองเป็นอย่างมาก ไอเทมที่ดีที่สุดนั้นได้รับมาจากกิลด์เฮอร์มิต ต่อให้มันไม่ใช่ไอเทมที่ดีที่สุดที่พวกเขามีไว้ในครอบครอง แต่ว่าอย่างน้อยมันก็เป็นไอเทมวิเศษที่เลเวลสูง หากว่านำในขายในสถานที่จัดประมูลคงจะได้สัก สามถึงห้าสิบ เหรียญทอง ดังนั้นแล้วไอเทมจากกิลเฮอร์มิสที่เขาเก็บเอาไว้ถึง ยี่สิบ ชิ้น มันก็น่าจะเป็นเงินราวๆหกร้อยถึง หนึ่งพัน เหรียญทองโดยประมาณ <laughs> ยอมเป็นฆาตกรทั้งที่เลเวลขนาดนี้ พวกนั้นช่างโง่จริงๆ หลังจากที่คิดอ่านคำนวณ ภายในหนึ่งสัปดาห์เขาสมควรจะมีผลประกอบการราว สามพัน เหรียญทอง นั่นหมายความว่าเขาได้รับมาแล้วทั้งสิ้น สามสิบ ล้านวอน เราเพิ่งจะเซ็นสัญญาไป เพียงชั่วข้ามคืนก็ได้รับมาแล้ว สามพัน เหรียญทอง กว่าจะครบกำหนด สอง เดือน ก็ยังมีเวลาอีกมาก หากยังได้อัตราเท่านี้ต่อไปเรื่อยๆ ค่าเช่าก็ไม่มีปัญหาอีกแล้ว ARK รู้สึกคล้ายกับจะโบยบินซะให้ได้ แต่ไม่ว่าเขาจะชอบความรู้สึกที่เป็นอยู่ตอนนี้สักเท่าไหร่ เขาก็ไม่อาจจะลากถ่วงการสงครามออกไปได้ตลอด การเคลื่อนไหวของพันธมิตรเฮอร์มิสก็เริ่มจริงจังขึ้นมาแล้ว ARK ได้รับข้อมูลจากซิดว่ากิลเฮอร์มิสได้เข้าว่าจ้างทหารรับจ้างเป็นที่เรียบร้อย ทางด้านซิวาน่าก็ไม่มีทีท่าว่าการบุกโจมตีครั้งใหม่จะเข้ามาแต่อย่างใดด้วย อ่ะ ชัดเจนแล้วว่าพวกมันคิดอยากจะยึดครองโลกใต้พิภพ ถึงกับยอมว่าจ้างและส่งกำลังเสริมมาที่นี่ อัตราต่อรองของสงครามในโลกใต้พิภพครั้งนี้คือ หกต่อสี่ โดยที่มีเผ่าบารันค่อนข้างจะได้เปรียบกว่าเล็กน้อย แต่มันก็ยังไม่มีอะไรรับประกันได้ว่าสถานการณ์จะไม่มีทางพลิกกลับ ถ้าหากว่าบ้านเกิดของเผ่านากุจักรทำการแสวงหาลูกแก้วจุดหมายเคลื่อนย้ายมาได้ทันเวลาแล้วล่ะก็ แบบนั้นแล้วกำลังเสริมก็จะสามารถเพิ่มขึ้นมาได้อีก ถ้าหากว่านำไปรวมเข้ากับกองทหารรับจ้างที่กิลเฮอร์มิสทำการจ้างวาน แบบนั้นสถานการณ์อาจจะเกินควบคุม ช่องแคบภูเขาแห่งนี้มีหอคอยปราการเพียงแค่สิบแห่ง หากเป็นเหมือนเกมวางแผนกลยุทธ์ มันสามารถใช้จำนวนเขาว่าเพื่อทำยุทธการได้ และฝั่งที่มีคนมากกว่าย่อมจะได้รับชัยชนะ แต่ว่าในโลกแห่งนี้ก็ไม่มีระเบิดให้ใช้งานอย่างในโลกจริง กับการต่อสู้ยุคกลางที่ใช้กันได้เพียงแค่ดาบกับโล่ กฎจึงว่าด้วยการที่มีกำลังพลเป็นใหญ่ย่อมเหนือกว่าทุกสิ่ง ครับ จบไปแล้วสำหรับ part ที่หนึ่งนะครับ